สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย ยังเป็นแม่ครัวคือเก่าค่ะ ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้อง เอาข้าวใส่ถุงพี่น้องค่ะ แม่ครัวรอบมิดไนท์พี่น้อง รอบแลง เอาข้าวใส่ถุงไว้ ให้เขาเจ้าผู้มายามมื้อแลงข้าวแลงเนาะ ตำป่นนึ่งปลาพี่น้อง ตำแจ่วไปนำ แกงอ่อมเฮาก็กิน ข้าวเฮาก็ใส่ถุงจังซี่ล่ะพี่น้อง บ้านหมู่เจ้าเคยเฮ็ดบ่แบบนี้พี่น้องคะ บ้านหมู่ข้อยยังเฮ็ดแบบดั้งเดิมอยู่เด้อ เวลามีการมีงานเฮาก็ซอยกันเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาข้าวใส่ถุงนะคะ ข้าวใส่ถุง ไว้ถ้ากินข้าวนี่ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ หอมหอม ผู้ใดได้กินข้าวใหม่ไป มาพี่น้อง มา มาเอาข้าวใส่ถุงซอยกัน เวลามีการมีงานก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง บ้านผู้ข่อย เห็นบ่ เออ บ้านผู้ใดเคยเฮ็ดแน่ แบบนี้เคยเฮ็ดบ่ เวลามีการมีงาน เอาข้าวใส่ถุง เฮาก็ไว้ถ้าต้อนรับแขกผู้มีเกียรติเพิ่นมางาน เฮาก็เฮ็ดไปพี่น้อง เออ แบบนี้ล่ะพี่น้อง แบบนี้ล่ะ นี่คือวิธีการ เอาข้าวเหนียวใส่ แล้วก็ใส่อันถังไว้ถ้ากินโดนๆ พี่น้อง นี่แหละค่ะ ผู้ใดเคยเฮ็ดแบบนี้ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ
เป็นหยังกันมาบอกอยู่คือเงียบแมง